โหเครื่องมันเยอะไปแล้วส้มตำอะไรหืม โอ้ไม่ใส่เยอะเครื่องเยอะจังอ่ะหืม หืม ไม่ใส่เครื่องเยอะจัง เอาเอาเอา ตำลอยๆนะ
ไป
หืม
เยี่ยม
เออ อุ้ยเสร็จแล้วส้มตำอ่ะใส่จานมาแล้ว <laughs> เร็ว